เดี๋ยวขออภัยครับ ไม่ทราบว่าเสียงมาแล้วหรือยังครับ เดี๋ยวให้ทางทีมงานเช็คเสียงให้นะครับ เสียงน่าจะมาแล้วนะครับ ครับ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG นะครับ ทั้งนี้การเคลื่อนไหวและก็การลงทุนใน สินทรัพย์ต่างๆ เริ่มมีความผันผวน แล้วก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ แนวโน้มและโมเมนตัมของ ปัจจัยพื้นฐานยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหว การลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนะครับ เราจะเห็นครับว่าราคาทองคำวันนี้เนี่ยแกว่งตัวในกรอบกว้างประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ระหว่างวันเนี่ยแกว่งขึ้นไปทดสอบกรอบด้านบนที่ระดับ สองพัน กับ สอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ทั้งนี้ราคายังกลับมาปิดตลาดได้บวกไป ยี่สิบสามจุดหนึ่งแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ซึ่งระหว่างวันเนี่ยราคาย่อและอ่อนตัวลงไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ แนวโน้มและความผันผวนดังกล่าวมาจากกระแสการคาดการณ์ต่อสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนที่วันนี้มีการเจรจากัน แต่สุดท้ายแล้วการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยก็ไม่สามารถบรรลุผลนะครับ ทำให้มีการนัดเจรจากันอีกครั้งในวันพฤหัสบดีนี้ที่ประเทศตุรกี แต่เป็นการเจรจากันระดับในส่วนของรัฐมนตรีต่างประเทศเท่านั้นเองนะครับ ประเด็นและปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังคงทำให้หลายฝ่ายยังคงคาดการณ์ครับว่าความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนยังคงมีแนวโน้มตึงเครียดอย่างต่อเนื่องนะครับ ขณะที่ในส่วนของราคาน้ำมันดิบตลาดโลกก็ยังพุ่งทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ระดับสูงสุดในรอบ สิบแปด ปีนะครับ หลังจากรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐยังคงยืนยันว่าสหรัฐและชาติพันธมิตร โดยเฉพาะกลุ่มยุโรปจะพิจารณาในส่วนของมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซีย โดยไม่ซื้อน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียนะครับ ประเด็นและสถานการณ์ดังกล่าวทำให้หลายคนคาดการณ์ครับว่าราคาน้ำมันดิบตลาดโลกที่มีการพุ่งทะยานและปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมของเศรษฐกิจโลกชะลอตัวลง เงินเฟ้อมีสัญญาณของการเร่งตัวแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นตามราคาน้ำมันซึ่งเป็นต้นทุนของสินค้าและบริการที่มีการพุ่งทะยานขึ้นนะครับ ทางนี้เนี่ย Bank of America มีการคาดการณ์ครับว่าถ้ามีมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียเกิดขึ้นจริง น้ำมันในตลาดโลกเนี่ยจะหายไปโดยเฉลี่ยประมาณ ห้า ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ ซึ่งจะทำให้ราคาน้ำมันดิบพุ่งทะยานขึ้นไปที่ระดับ สองร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ขณะที่ทางการรัสเซียเองนะครับ มีการออกมาเตือนบอกว่าถ้านานาประเทศรวมทั้งสหรัฐและชาติพันธมิตรนะครับ มีการประกาศคว่ำบาตรรัสเซียไม่ให้นำเอ่อซื้อน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียจริงๆเนี่ยราคาน้ำมันจะเพิ่มกว่าเท่าตัวนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรล ราคาน้ำมันดิบจะพุ่งขึ้นไปที่ระดับ สามร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ดังนั้นทั้งรัสเซียแล้วก็ Bank of America มีการคาดการณ์กันครับว่าถ้าสถานการณ์ความตึงเครียดมีแนวโน้มรุนแรง แล้วก็ปั่นป่วนมากยิ่งขึ้นเนี่ยราคาน้ำมันดิบน่าจะพุ่งขึ้นต่อ ดังนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่ความวิตกกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจโดยรวมน่าจะมีสัญญาณของการชะลอตัวแล้วก็ปรับฐานลง ทั้งนี้ถ้าเราดูวันนี้นะครับ ดาวโจนส์หรือดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรม ของสหรัฐเนี่ยอ่อนตัวและร่วงลงนะครับ ขณะที่การความผันผวนและก็การปรับตัวลงของตลาดหุ้นในหลายประเทศ มีการอ่อนตัวลงและก็ดิ่งตัวลงอย่างชัดเจนนะครับ ตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปวันนี้เนี่ยร่วงลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอดคล้องกับทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐที่มีการอ่อนตัวลงและปรับฐานลง เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นของไทยเองก็ร่วงลง สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยร่วงลงไป สี่สิบห้าจุดศูนย์สอง จุด เช้าวันนี้ก็ยังมีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงต่อ ขณะที่ค่าเงินบาทมีสัญญาณของการอ่อนค่าแล้วก็พุ่งขึ้น วันนี้ค่าเงินบาทอ่อนค่าเกือบ สี่สิบ สตางค์นะครับ บวกขึ้นมาเนี่ย ศูนย์จุดสามแปด สตางค์ อ่อนค่าขึ้นไปทดสอบระดับ สามสิบสามบาทห้า สตางค์นะครับ ก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ในประเทศ ให้ขยับแล้วก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ ช่วงเช้าวันนี้นะครับ ราคาทองคำตลาดโลกอ่อนตัวและย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่หากเทียบจากตลาดหุ้นสหรัฐที่มีการปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลง จากช่วงต้นปีจนถึงณปัจจุบันเนี่ยร่วงลงมาแล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ทองคำยังบวกได้ เก้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระดับสูงสุดของทองคำปีนี้อยู่ที่ระดับ สองพัน กับ สอง เหรียญ ระดับต่ำสุดอยู่ที่ พัน กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ เทียบจากต้นปีจนถึงณปัจจุบัน ทองยังบวกได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หรือบวกได้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ หุ้นลง สิบเปอร์เซ็นต์ ทองบวกได้ เก้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเม็ดเงินการลงทุนที่มีการโยกจากตัวสินทรัพย์ เสี่ยง อย่างเช่นตลาดหุ้น Wall Street ของสหรัฐ ก็มีการโยกมาที่ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ก็ไม่แปลกครับที่กองทุนทองคำ SPDR Gold Trust จะยังคงเข้าถือครองทองคำอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยปกติแล้วครับในส่วนของกองทุนทองคำ SPDR Gold Trust จะซื้อทองคำเพิ่มเนี่ยแค่วันหนึ่งประมาณตันหนึ่งหรือไม่ถึงตันนะครับโดยเฉลี่ย แต่ถ้าเราดูเดือน มีนาคมที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ กองทุน SPDR Gold Trust ซื้อทองคำเพิ่มวันหนึ่งหลายตันครับ วันที่หนึ่งมีนาซื้อ สิบสามจุดสามหก ตันนะครับ วันที่สองมีนาซื้อ เจ็ดจุดแปดสี่ ตัน วันที่สี่ซื้อไป สี่จุดศูนย์หก ตัน เมื่อคืนนี้หรือเมื่อวานนี้วันที่เจ็ดมีนานะครับ ซื้อไป แปดจุดสี่สอง ตัน รวมๆแล้วเดือนมีนาคม SPDR สะสมทองคำเพิ่ม สามสิบสามจุดหกแปด ตันนะครับ ตลอดปีก็คือเดือนตั้งแต่ต้นปีจนถึงณปัจจุบัน ซื้อเพิ่มไป แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ ตันครับ ทั้งนี้กองทุนขนาดใหญ่ก็สะท้อนให้เห็นนะครับ ถึงแนวโน้มและโมเมนตัมที่ยังคงมีการเข้ามาถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น แนวโน้มและโมเมนตัมของกองทุนขนาดใหญ่ที่กลับเข้ามาถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากความวิตกกังวลว่าภาวะเศรษฐกิจโลกจะได้รับผลกระทบ หรือมีสัญญาณชะลอตัวลงจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศ สถานการณ์เงินเฟ้อที่พุ่งทะยานปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ หลายคนเริ่มมีการพูดถึงสถานการณ์ของการเกิด Inverted Yield Curve นะครับ หรือการพลิกกลับของเส้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ปกติแล้วเนี่ยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีกับ สอง ปีจะเป็นตัวแทนของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวกับระยะสั้นนะครับ สิบ ปีจะเป็นเส้นสีส้มด้านบน และก็ สอง ปีเนี่ยจะเป็นผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้นนะครับ ก็สะท้อนให้เห็นครับว่าโดยปกติแล้วผลตอบแทนระยะยาวจะต้องให้ผลตอบแทนในระยะหรือในอัตราส่วนที่มากกว่านะครับ ถ้าเราดูจากกราฟหรือดูจากสไลด์เนี่ยบางช่วงเนี่ยผลตอบแทน สิบ ปีเนี่ยอยู่ที่ระดับ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สอง ปีอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แกปหรือส่วนต่างเนี่ยห่างกันเกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยบอนด์ยิลด์ สอง ปีกับ สิบ ปี มีส่วนต่างหรือสเปดนะครับห่างกันเพียงแค่ ยี่สิบสอง เบสิสพอยต์ หรือ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แนวโน้มที่ bond yield ระยะสั้นกับระยะยาวที่มีอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเอ่อที่เข้ามาชิดกันมากๆเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นครับว่าน่าจะเกิดความผันผวนและความปั่นป่วนหรือความผิดปกติในตลาดเงินตลาดทุนนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วนักลงทุนที่ถือครองพันธบัตรระยะยาวเขามีความเสี่ยงมากกว่า เขาจำเป็นที่จะต้องได้อัตราผลตอบแทนที่สูงกว่าใช่ไหมครับขณะที่คนที่ถือพันธบัตรอายุสั้นก็คืออายุสองปีแล้วได้เงินคืนก็จะให้ผลตอบแทนในระดับที่น้อยกว่าแต่แนวโน้มและโมเมนตัมดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่ามัก จะเกิดขึ้นในภาวะเศรษฐกิจที่เข้าสู่ช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือเกิดไครซิสหรือวิกฤตเศรษฐกิจอัตราผลตอบแทนระหว่างสิบปีกับสองปีจะชิดกันมากๆหรือบางครั้งเนี่ยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสองปีก็คือเส้นสีน้ำเงินเนี่ย เขาจะพุ่งขึ้นหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นไปยืนเหนือระดับสิบปีก็คือเส้นสีส้มนะครับพูดง่ายๆว่าเกิดการตัดกันของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสองปีกับสิบปีนะครับสัญญาณดังกล่าว สะท้อนให้เห็นว่าในหลายๆครั้งนะครับมักจะเกิดในรูปแบบของ Inverted Yield Curve หรืออัตราผลตอบแทนระยะสั้นให้ผลตอบแทนมากกว่าอัตราผลตอบแทน ระยะยาวดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูรายงานของตัว ซี เอ็น บี ซี นะครับเป็นกราฟแบบเรียลไทม์เลยครับเป็นการ เปิดเผยหรือสถิติของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสองปีกับสิบปีมีทิศทางแล้วก็โมเมนตัมปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับแนวโน้มหรือว่าส่วนต่างของสเปดระหว่างสิบปีกับสองปีที่มีทิศทางและโมเมนตัมอ่อนตัวลงและย่อตัวลงจนเกือบจะเป็นศูนย์และก็เป็นแนวโน้มหรือโมเมนตัมที่จะเกิดการติดลบขึ้นมานะครับทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์ครับว่าภาวะเศรษฐกิจโลกณปัจจุบันกำลังเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวหรือทิศทางขาลงหรือเศรษฐกิจถดถอยนะครับถ้าสเปดหรือส่วนต่างอัตราผลตอบแทนสองปีกับสิบปียังคงลดลงอย่างต่อเนื่องการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงก็มีความเสี่ยงมากขึ้นตลาดหุ้นก็มีโอกาสปรับฐานและอ่อนตัวลงภาวะเงินเฟ้อก็มีแนวโน้มเร่งตัวขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นสัญญาณและทิศทางดังกล่าวสะท้อนให้เห็นในหลายๆครั้งนะครับว่าการเกิดภาวะ Inverted Yield Curve หรือสเปดหรือส่วนต่างอัตราผลตอบแทนระหว่างสองปีกับสิบปีที่ใกล้กันมากๆหรือกลับไปติดลบเนี่ยมักจะเกิดไครซิสหรือเกิดภาวะเศรษฐกิจหรือเกิดรูปแบบของภะหรือเกิดในส่วนของวิกฤตเศรษฐกิจนะครับดังนั้น ไม่แปลกครับที่ spread หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่มีการปรับฐานลงจะทำให้นักลงทุนลดความเสี่ยงโดยการขายหุ้นและก็โยกเม็ดเงินลงทุนมาซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับก็เป็น indicator ตัวหนึ่งครับที่ทำให้เราเห็นครับว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัว spread ระหว่างส่วนต่าง สอง ปีกับ สิบ ปีที่เขาลดต่ำลงหรือใกล้กันมากๆเนี่ยจะทำให้นักลงทุนลดการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงและก็เข้ามาถือครองทองคำ SPDR โกทัสก็เป็นอีกกองทุนหนึ่งนะครับที่สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มและโมเมนตัมที่ยังคงกลับเข้ามาพยุงและก็ซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแนวโน้มและโมเมนตัมดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กดดันการลงทุนในตลาดหุ้นของไทยนะครับแล้วก็กดดันตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกดดันตลาดหุ้นยุโรปกดดันตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นของไทยเองเนี่ยมีสัญญาณของการ panic sell หรือการทิ้งตัวลงมาค่อนข้างแรงเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะครับหุ้นไทย เมื่อวานนี้เนี่ยลงไป สี่สิบห้า จุดตัวเซ็ตห้าสิบลงไป ยี่สิบหก จุดนะครับแล้วก็ตัวซีรีส์ เอช สองหนึ่ง หรือ เอช ห้าสิบ เอช สองสอง ลงไป ยี่สิบสามจุดเก้าศูนย์ จุดนะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงโมเมนตัมการปรับฐานหรือการ panic sell ที่มีการอ่อนตัวและย่อตัวลงมาครับสำหรับวันนี้นะครับเราให้จับตาดูในส่วนของแนวรับ เก้าเจ็ดสี่ เป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุดของวันนี้นะครับถ้าตัว Series H สองสอง หรือตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยสามารถทรงตัวรักษาระดับเหนือระดับดังกล่าวได้นะครับก็น่าจะเห็นจังหวะของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นพูดง่ายๆว่าไม่มี low ต่ำกว่าระดับต่ำสุดของวันก่อนหน้าที่ระดับ เก้าเจ็ดสี่ นะครับอาจจะเห็นจังหวะของการเด้งขึ้นหรือการ rebound ขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าการเด้งขึ้นหรือการ rebound ขึ้นของตลาดหุ้นไทยเป็นไปอย่างจำกัดไม่ผ่านกรอบแล้วก็ channel ที่เป็นโมเมนตัมของการแกว่งตัวนี้ที่ทางอ่อนตัวลงหรือย่อตัวลงนะครับเราให้ต้านแรกที่ระดับ เก้าร้อยเก้าสิบ ต้านถัดไปที่ระดับ เก้าเก้าหก ครับการเด้งขึ้นหรือการ rebound ขึ้นในระดับจำกัดไม่ผ่านระดับดังกล่าวอาจจะเกิดอาจจะถูกมองว่าเป็นลักษณะของ Technical Rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นในระยะสั้นเท่านั้นนะครับดัชนีมีโอกาสอ่อนตัวและย่อตัวลงต่อหากรอบแนวรับด้านล่างนะครับก็ให้รับแรกที่ เก้าเจ็ดสี่ เป็น low เมื่อวานแล้วก็รับถัดไปเป็น เก้าแปดหก นะครับเป็นฐานแล้วก็เคยเป็น low ของดัชนีในช่วงเดือนมกราคมของปีนี้ที่ดัชนีย่อตัวและก็อ่อนตัวลงมาไม่หลุด เก้าร้อยหกสิบแปด จุดนะครับเกิดจังหวะของการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปดังนั้นเนี่ยถ้าดัชนียังสามารถทรงตัวเหนือแนวรับ เก้าเจ็ดสี่ สี่ เก้าแปดหก ได้นะครับก็น่าจะมีลุ้นที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยอาจจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบหรือแรงขายอาจจะลดลงนะครับก็อาจจะทำให้เห็นจังหวะของการ rebound และการฟื้นตัวขึ้นได้ถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อย แนะนำยังขายนะครับหรือเปิดสถานะ short ที่แนวต้าน เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าหก stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าผ่าน เก้าเก้าหก นะครับ เอ่อเข้าซื้อคืนตามแนวรับ เก้าเจ็ดสี่ เก้าหกแปด นะครับแต่ว่าถ้ารับความเสี่ยงได้สูงจะเสี่ยงซื้อเล่นสั้นหวังเล่นเด้งหรือเล่น rebound ก็ให้ดูที่ระดับ เก้าหกแปด นะครับเป็นจุดที่อาจจะมีจังหวะของการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นได้ในช่วงสั้นนะครับทางนี้แนวโน้มและโมเมนตัมของหุ้นไทยที่ยังคงมีแนวโน้มและโมเมนตัมเป็นลบก็ยังคงกดดันในส่วนของค่าเงินบาทให้อ่อนค่าได้ต่อนะครับแล้วก็ถ้าเรามาดู fund flow หรือเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติครับเรายังเห็นนักลงทุนต่างชาติเข้ามา short สุทธิในตลาด ทีเฟก วันนี้สูงถึง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด สัญญาแล้วก็ขายในฝั่งตลาดหุ้น สองพันสองร้อยเก้าสิบสามจุดหกหนึ่ง ล้านบาทนะครับขณะที่ปัจจัยวันนี้นะครับนักลงทุนยังคงจับตาดูในส่วนของการประชุมของครม.ครับว่าจะมีการหารือกันเกี่ยวกับการจัดการ ในสถานการณ์ราคาพลังงานหรือราคาน้ำมันดิบที่มีการพุ่งทะยานขึ้นอย่างไรนะครับก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการเจรจากันในส่วนของการกู้เงินในส่วนของกองทุนน้ำมันเพิ่มนะครับเพื่อมาอุดหนุนหรือชดเชยในส่วนของน้ำมันดีเซลแล้วก็อาจจะมาชดเชยในส่วนของน้ำมันเบนซินบ้างนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูคณะรัฐมนตรีประชุมกันในวันนี้นะครับซึ่งในส่วนของคุณอาคมเติมพิทยาไพจิตรรัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็จะมีการหารือกับในส่วนของครม.เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวด้วยนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่ายังมีซุ้มเสียงออกมาว่าจะยังไม่มีการปรับลด ในส่วนของภาษีสรรพสามิตนะครับทั้งนี้ในส่วนของตัวหุ้นหรือ Single Stock Future เนี่ยวันนี้ YLG แนะนำนะครับในส่วนของตัวสยามแก๊สแอนด์ปิโตรเคมีคอลหรือว่า SGP SGP ต้องบอกว่าวันนี้บวกได้ สี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสวนกับตลาดหุ้นที่มีการอ่อนตัวและมีการปรับฐานลงมาเพราะว่าในส่วนของตัว SGP หรือตัวสยามแก๊สดำเนินธุรกิจในรูปแบบของ ผู้ค้าก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือก๊าซ LPG นะครับภายใต้เครื่องหมายการค้าสยามแก๊สยูนิคแก๊สนะครับรวมทั้งมีธุรกิจขนส่งและก็จำหน่ายถังแก๊ส LPG เอทานอลด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยตัวสยามแก๊สหรือว่า SGP ได้ประโยชน์จากแนวโน้มที่คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.จะไม่ตึงมาตรการตรึงราคา LPG ที่สิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้แล้วนะครับเพราะว่ากบง.บอกว่า ขาดทุนมากเหลือเกิน แล้วก็เงินในกองทุนเนี่ยร่อยหรอ อาจจะต้องนำเงินตรงนี้ไปชดเชยในส่วนของราคาน้ำมันดิบ อาจจะตรึงราคา LPG เฉพาะกลุ่มและก็เฉพาะส่วนเท่านั้น ดังนั้นการตึงการไม่ตรึงราคาก๊าซ LPG นะครับทำให้ในส่วนของตัวสยามแก๊สเนี่ยได้ประโยชน์จากสต็อกสินค้าที่มีอยู่ ที่จะสามารถนำไปขายในระดับราคาที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ รวมทั้งจะทำให้มีการขยับในส่วนของตัวราคาขาย ปลีกได้เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ ก็น่าจะทำให้ยอดขายของตัวสยามแก๊สเนี่ยเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ตัว SGP หรือสยามแก๊สก็คาดการณ์ว่าปี สองพันยี่สิบสอง รายได้น่าจะเติบโตไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณการขาย LPG น่าจะเพิ่มขึ้นแต่ระดับ สามจุดหกห้า ล้านตันนะครับ ทางนี้เนี่ยก็มีการประกาศจ่ายเงินปันผลด้วยนะครับ ขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ เก้า มีนาคม จ่ายปันผล แปดสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เอ่อ ทางนี้ทางนั้นหลังจากปีที่ผ่านมาเนี่ยกำไรของตัว SGP ขยับขึ้นถึง แปดสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับ YLG ก็เลยให้แนวรับสำหรับตัว SGP นะครับ ก็ให้แนวรับแรกที่ระดับ สิบสี่บาทสามสิบ สตางค์ จุด stop loss หรือตัดขาดทุนที่ระดับ สิบสามบาทเจ็ดสิบ ตังค์นะครับ ถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวยังแนะนำเข้าซื้อ เป้าหมายทำกำไรระยะสั้นอยู่ที่ระดับ สิบห้าบาทสิบ สตางค์นะครับ ถ้าผ่านได้หรือผลการประชุมของกบง.สรุปออกมาว่าไม่ตึง หรือยกเลิกการตึงราคา LPG จริงๆ เรามองว่าน่าจะเห็นการขยับและปรับตัวขึ้นได้ต่อถึงระดับ สิบห้าบาทหกสิบ ตังค์นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหุ้นตัวหนึ่งที่น่าเข้ามาลงทุนหรือว่าลุ้นในภาวะที่ตลาดมีความผันผวนหรืออ่อนตัวลง เพราะว่ามีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับ ครับในช่วงนี้นักลงทุนในฝั่งตลาด ที เฟก นะครับ YLG ก็มีโปรโมชั่นลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายลงสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดลงตั้งแต่สัญญาแรกด้วยนะครับ ก็ราคาหรือค่าคอมมิชชั่นเนี่ยตามสไลด์ที่แจ้งเลยนะครับ นอกจากนี้ YLG Future ยังพาลูกค้าไปเทรดในตลาดต่างประเทศ ไปตลาดเทรดในตลาด ซี เอ็ม อี Group เป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ เทรดได้ทั้งน้ำมันทองคำตลาดหุ้นสหรัฐ ดัชนีดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าเป็นตัวสกุลเงินดิจิตอลอย่างเช่น Bitcoin แล้วก็ Ethereum ก็สามารถทำการเทรดได้เช่นเดียวกันนะครับ อ้าว มาดูแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำกันดีกว่าครับ แนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำ เรายังมองว่ายังคงมีแนวโน้มและโมเมนตัมเป็นบวกนะครับ แม้ว่าราคาทองคำวันนี้เนี่ยจะอ่อนตัวและย่อตัวลงมาหลุดกรอบแล้วก็ channel ที่เป็นแนวรับแรกระดับ เก้าเจ็ดห้า นะครับ แต่การเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับของราคาทองคำทำได้ดีนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเรายังให้แนวโน้มและโมเมนตัมในระยะสั้นของราคาทองคำยังแกว่งในกรอบที่เป็นเส้นสีชมพูนะครับ ถ้าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาวันนี้ไม่หลุด เก้าเจ็ดห้า นะครับ มองว่าราคาทองคำจะมีไฮใหม่เหนือระดับ สองพัน กับ สอง เหรียญ สองพัน กับ สาม เหรียญนะครับ น่าจะขึ้นไปชน กรอบและก็ channel ที่เป็นเส้นสีชมพูด้านบนระดับ สองพัน กับ สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับประกอบกับเงินบาทอ่อนด้วยนะครับวันนี้ก็น่าจะทำให้ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ในประเทศเนี่ยมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนยังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อนะครับเมื่อราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมาถ้าใครที่ยังไม่มีทองคำนะครับยังแนะนำให้ใช้ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นจุดเสี่ยงได้แต่ถ้าใครมีแล้วอยากจะเก็บเพิ่มก็ให้ดูรับสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเป็นกรอบแล้วก็ channel ที่เขา breakout แล้วก็ผ่านในส่วนของทิศทางและโมเมนตัมในระยะกลางที่เป็นขาขึ้นขึ้นไปนะครับถ้าอ่อนตัวและย่อตัวลงมาไม่หลุดตรงนี้ครับเส้นสีดำแล้วก็เส้นสีน้ำเงิน หนึ่งเก้าห้าแปด นะครับเรายังมองว่าราคาทองคำยังมีโอกาสไต่ระดับแล้วก็ปรับตัวขึ้นถึง สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสามสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับทางนี้ถ้าคิดเป็นราคาเงินบาทนะครับก็ แนวรับอยู่ที่ระดับ สามหมื่นเก้าร้อย บาทถึงระดับ สามหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำแนวต้านเนี่ย พัน สองพัน กับ สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบ บาท สองพันสามสิบเอ็ด เหรียญก็ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกนะครับว่า ในส่วนของการลงทุนยังเน้นการลงทุนระยะสั้นนะครับเพราะว่าระดับราคาทองคำ วันนี้เองเนี่ยถือว่าอยู่ใกล้กับระดับสูงสุดของปีนะครับสำหรับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ในประเทศดังนั้นในส่วนของ การลงทุน เรายังแนะนำว่าเข้าซื้อได้แต่ต้องจับตาการเคลื่อนไหวของทองคำอย่างใกล้ชิดเพราะระดับดังกล่าวเนี่ยทุกคนมีกำไรกันหมดแล้วนะครับถ้าปัจจัยพื้นฐานเปลี่ยนแปลงไปหรือมีปัจจัยลบกลับเข้ามาก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาได้แต่ถ้าราคาทองคำยังแกว่งหรือเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะทำให้ทองคำยังมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อได้ใครที่ถือทองคำเอาไว้และรับความเสี่ยงได้ยังไม่อยากขายก็ยังถือต่อสามารถลุ้นการขยับและการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำได้เช่นกันนะครับหรือใครที่รับความเสี่ยงได้สูงอยากจะซื้อเล่นสั้นหรือซื้อเล่นรอบจากการขยับและการปรับตัวขึ้นก็สามารถเข้าซื้อได้ตามแนวรับที่ให้เอาไว้นะครับสำหรับนักลงทุนในฝั่งตลาด ทีเฟก จี โอ เอช สองสอง นะครับวันนี้เนี่ยส่วนต่างกับ Gold Spot กับตัว จี โอ เอช สองสอง เนี่ยเท่ากันเลยนะครับสามารถซื้อขายได้ตามราคา Gold Spot เลยดังนั้นก็ลงทุนวันนี้ในฝั่งของตลาด ทีเฟก ไม่ยากนะครับ เช้านี้ YLG ก็มีราคาซื้อเข้าแล้วก็ขายออกสำหรับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า แล้วก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยซื้อเข้า สามหมื่นแปดร้อยสิบห้า บาทขายออก สามหมื่นแปดร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อเข้า สามหมื่นหนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ ขายออก สามหมื่นสองพันยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็เช็คราคาเรียลไทม์ผ่านหน้าเว็บไซต์ของ YLG ได้นะครับอ้าวช่วงนี้ YLG Bullion ก็ลดเงินวางประกันขั้นต่ำนะครับ ปกติแสนหนึ่งตอนนี้ลดลงมาเหลือ ห้าหมื่น นะครับ ถ้าสนใจลงทุนทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า กับ YLG Bullion ก็สามารถทักไลน์ทัก inbox เข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะสนใจในส่วนของการลงทุนในส่วนของตัวโปรแกรมออมทองนะครับ ก็สามารถทักไลน์ทัก inbox เข้ามาได้ขั้นต่ำต่อวัน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับ ครับก็ปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาในวันนี้นะครับยังแนะนำการเคลื่อนไหวหรือการแกว่งตัวของทิศทางตลาดหุ้นนะครับเรายังเห็นการเคลื่อนไหวหรือการแกว่งตัวของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียยังคงเคลื่อนไหวในแดนลบราคาน้ำมันยังคงทรงตัวในระดับสูงนะครับปัจจัยดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัย support หรือสนับสนุนในส่วนของตัวราคาทองคำครับนอกจากนี้ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองโมงจะเป็นการเปิดเผยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของเยอรมนีนะครับหกโมงเย็นเป็นการเปิดเผยดัชนีภาวะธุรกิจขนาดเล็กประจำเดือนกุมภาพันธ์ในฝั่งสหรัฐแล้วก็สองทุ่มครึ่งเป็นดุลการค้าประจำเดือนมกราคมนะครับก็ใช้ชุดข้อมูลตัวเลขดังกล่าวเพื่อเป็นปัจจัยขับเคลื่อนราคาทองคำระหว่างวันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับต้องขออภัยในช่วงแรกที่ไม่มีเสียงด้วยยังไงขอขอบคุณทุกคำแนะนำเข้ามานะครับแล้วก็ขอให้โชคดีในการลงทุนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ